ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ TMAX ปี 2025 เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2568 แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยประกอบด้วย TMAX รุ่น Standard มี 2 สีก็คือสีดำและสีเทาเข้ม ส่วนรุ่น TMAX Tech Max มี 2 สีเช่นกัน แต่เป็นสีเทาเซรามิก เป็นเทาอ่อนๆ และสีน้ำตาลแมกมาให้ความเข้มและดุดัน นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha กับบิ๊กสกูตเตอร์ในตระกูล TMAX ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2001 กับเครื่องยนต์ขนาด 500 ซีซี จากนั้นก็มีการพัฒนาเป็น TMAX 530 วางจำหน่ายในปี 2012 จนถึงปี 2019 ต่อด้วย TMAX 560 ในปี 2020 มาจนถึงทุกวันนี้ ล่าสุดเป็นการปรับโฉมให้กับ TMAX ปี 2025 โดยมีการปรับเปลี่ยนชุดแฟริ่งด้านหน้าท่อนบนใหม่ มีการหักเหลี่ยมเฉือนมุมไม่ให้แหลมจนเกินไป ชุดไฟหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่ เป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์ 4 ดวง เป็นไฟต่ำ 2 ดวงและไฟสูงอีก 2 ดวง หน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาด 7 นิ้ว มีการอัปเกรดใหม่ แสดงผลหน้าจอ 3 รูปแบบ สเปคในยุโรป เชื่อมต่อกับมือถือด้วยแอปพลิเคชัน MyLife และรุ่นใหม่นี้รองรับ Y-Connect และสามารถแสดงผล Garmin Navigation แบบ Full Map ก็คือแผนที่นำทางเต็มจอ TFT เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 562 ซีซี เหมือนเดิม แต่มีการปรับค่าไอเสียใหม่ ด้วยการปรับกล่อง ECU หรือ Mapping การจุดระเบิดใหม่ ปรับระบบ ID ให้ได้ยินเสียงดูดที่ชัดเจนมากขึ้น ปรับระบบไอเสีย เพื่อให้ผ่านค่ามาตรฐาน EU 5 Plus และสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนเชิงเส้นได้ดีกว่าเดิม มีการออกแบบระบบคลัตช์ใหม่ ส่งกำลังได้ราบลื่นมากกว่าเดิม โหมดขับขี่มี 2 โหมดให้เลือกใช้ ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ครับว่าต้องการกำลังเครื่องยนต์แบบไหน สำหรับ TMAX รุ่นใหม่ มีการพัฒนาระบบควบคุมเบรก Cornering ABS พร้อมกล่อง IMU แบบ 6 แกน เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Traction Control ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมครับ กุญแจ Smart Key แบบ One Push Start ใช้การกดปุ่ม ไม่ได้ใช้สวิตช์แบบเตาแก๊สอีกต่อไป สามารถเปิดเบาะ ปลดล็อกขาตั้งกลาง และเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ซึ่งการออกแบบให้มีการล็อกขาตั้งกลางได้นั้น สามารถป้องกันการขโมยได้เป็นอย่างดี สำหรับ TMAX รุ่น Tech Max มีการออกแบบชิวหน้าควบคุมด้วยไฟฟ้า เพิ่มความสูงของชิวได้ 110 มิลลิเมตร ขณะที่ตัว standard ปรับด้วยมือ เพิ่มความสูงได้ 55 มิลลิเมตร มี cruise control ควบคุมความเร็วให้เลือกใช้ มี Heat Grip หรือระบบอุ่นแฮนด์ และก็มี Heat Seat ระบบอุ่นเบาะนั่งของผู้ขับขี่ มี TPMS หรือระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง แสดงผลที่หน้าจอ TFT ซึ่งเหล่านี้คือจุดที่รุ่น TMAX ธรรมดาไม่มีครับ สเปคของเครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิม ให้กำลังสูงสุด 47.56 แรงม้า ที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 55 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร ตามสเปคของยุโรป ส่วนที่ญี่ปุ่นระบุไว้ 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร เบาะนั่งสูง 800 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 15 ลิตร น้ำหนักรุ่น standard 219 กิโลกรัม รุ่น Tech Max 221 กิโลกรัม จุดเด่นของ Yamaha TMAX ตั้งแต่รุ่นแรกมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือ การใช้โครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียม twin spar น้ำหนักเบา แข็งแรง และมีโช้คอัพหลังแบบเดี่ยวที่วางนอนไว้ใต้ท้องรถ โช้คอัพหน้าเป็น upside down ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่ radial mount 4 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 267 มิลลิเมตร พร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบขนาดจาน 282 มิลลิเมตร พร้อม ABS ก็จะเห็นได้ว่าจานเบรกหลังจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าจานเบรกหน้า ซึ่งเป็นแนวทางของรถทัวริง ยางหน้าขนาด 120/70 ขอบ 15 นิ้ว ยางหลัง 160/60 ขอบ 15 นิ้ว ล้อแม็กแบบ Spin Force จากรุ่นก่อนหน้า สำหรับ TMAX รุ่นปัจจุบันนี้ในเมืองไทย เปิดราคาอยู่ที่ 539,000 บาท TMAX Tech Max 569,000 บาท ส่วนรุ่นใหม่ปี 2025 จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเวลาไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ